นิยายเรื่อง เจ้าสาวชั่วคราว บทที่สิบห้า นั่นใครกัน ดารารายถามตัวเอง เมื่อเดินเข้ามาในห้องทำงาน และเห็นผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินผ่านไป หล่อนไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของตัวเองกับการมาสาย หล่อนไม่แคร์ใครเลยว่าการทำเช่นนี้จะส่งผลยังไง เพราะว่าตอนนี้งานของหล่อนก็เรียกว่ายังอยู่ในช่วงทดลอง ไม่ได้เป็นพนักงานตัวจริงแต่ดารารายก็ยังเป็นดารารายคนเดิม คือไม่สนใจอะไรมากไปกว่าระบบเส้นสาย แม้ตอนนี้หล่อนจะรู้ความจริงในเรื่องของแทนธรรมแล้ว แต่ทว่าหล่อนก็ยังไม่ได้หวั่นเกรงใดๆเลย ว่าหล่อนอาจจะไม่ได้ทำงานที่นี่ถาวร หล่อนยังเชื่อว่าแทนธรรมจะปกป้องและให้หล่อนบรรจุงานได้จริงๆ หรือหากจะมีปัญหา หล่อนจะต้องช่วยแทนธรรมสร้างฐานะ และหล่อนจะช่วยตะครุบนางนวลให้แทนธรรมได้ขย้ำ แต่วันนี้แม้จะเข้ามาสาย หล่อนได้เห็นผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ท่าทางดูดีน่าสนใจ ไม่น่าจะเป็นเซลล์มาวิ่งงาน และนั่นเขาเข้าไปในห้องทำงานของแทนธรรมด้วย หรือจะมาติดต่องาน หล่อนวางของลงไม่สนใจว่าใครจะมองว่าหล่อนเพิ่งจะมาถึงที่ทำงาน แต่ยังไม่ทันทิ้งตัวลงนั่ง หล่อนก็ได้ยินเสียงของอิงออน ดาราราย หล่อนเกลียดเสียงเข้มๆท่าทีเหมือนข่มขู่ เหมือนจะเป็นหัวหน้าใหญ่เสียเอง ก็แค่เลขานุการที่นี่คนหนึ่ง จะเหนือกว่าอยู่ตรงมานาน มีเงินเดือนมากกว่า แต่จะมาแต่จะมากดหล่อนให้ต้องสยบหรือ อย่าหวัง หล่อนมองนิ่งๆกลับไปไม่ยอมพูด ดาราราย เสียงเรียกสำทับลอยๆไม่เอ่ยอะไรต่อเช่นกัน ดารารายเม้มปากนิดๆ ดวงตาจ้องกัน อิงออนไม่ชอบหล่อนจนเห็นได้ชัดแสดงออกเปิดเผย และทุกคนใกล้ๆนี้กำลังมองว่าจะเกิดเรื่องหรือไม่หากมีการปะทะ ดาราราย หนที่สามที่อิงออนเรียก และดารารายก็รู้สึกกดดันอย่างมาก ว่าไงคะพี่อิงออน เธอมาสายอีกแล้ว แค่นี้ ไม่แค่นี้นี่เรื่องใหญ่ ทุกคนเข้าทำงานหมดแล้วแต่เธอเพิ่งจะมา แต่ไม่มีแต่ เธอสายเป็นหนที่เท่าไหร่แล้วเคยรู้ไหม แต่ถึงจะมาสายน้อยก็อยู่ถึงหกโมงเย็นนะคะ นั่นคือคำแก้ตัวหรือไม่ คำย้อนถามทำให้ดารารายหน้าแดงก่ำ และหล่อนยังมีทิฐิจะเถียง น้อยเข้างานสายแต่น้อยอยู่ทำครบเวลานะคะ ดารารายนี่คือคำเตือนของคุณแพร ฝากฉันมาเตือนเธอหนสุดท้าย เธอจะอ้างว่ามาสายแล้วกลับเย็นไม่ได้ แต่น้อยก็ทำงานครบตามเวลาชั่วโมงของงาน หล่อนยังเถียง กำหนดเวลาเข้างานเก้าโมง เสียงอิงออนชัดเจน และกำหนดเลิกงานคือหนึ่งทุ่ม ที่เธออ้างว่าเธอเลิกงานตอนหกโมงเย็น และทำให้เธอมาเข้างานตอนสิบโมง เท่ากับว่าเธอเจตนาเลี่ยงกฎระเบียบเบื้องต้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้อย่าเอาเรื่องนี้มาอ้างอีก นี่เป็นคำเตือนสุดท้าย ดารารายกำมือแน่นอยากจะร้องกรี๊ดกรี๊ดแต่ก็ร้องไม่ออก พรุ่งนี้เกินเก้าโมงเก็บของกลับบ้านได้เลย อะไรกัน นี่หล่อนโดนกลั่นแกล้งอย่างนั้นหรือ น้ำตาหยดลงมา พี่อิงออน ทำไมคุณแพรจะต้องแกล้งน้อยด้วย หล่อนเอ่ยเสียงสั่นค่อนข้างดัง หรือนี่คือการเข้าข้างนวลฉวี หลังจากรู้กันแล้วว่าน้อยกับคุณแทนจะแต่งงานกัน อิงออนชะงัก เธอพูดอะไรนะดาราราย คุณแพรคิดจะปกป้องนวลฉวีด้วยการไล่น้อยออกจากงาน ให้น้อยไปพ้นพ้นทาง เพราะอาจจะยังหวังให้นวลฉวีกลับไปหาคุณแทนได้อีก มีเสียงฮือฮาไปทั่วห้องใหญ่กับคนที่ได้ยินเสียงเครือๆและท่าทีของผู้อ่อนแออ่อนไหว อีกบทบาทหนึ่งที่ดารารายกำลังใช้มารยา หล่อนเหยียบนวลฉวีไว้แทบเท้า และบทขยี้ศักดิ์ศรีอย่างไม่นำพา คุณแพรคงสงสารนวลฉวีและหาทางช่วย เหลวไหล อิงออนตัดบทเสียงเฉียบขาด และไม่อยากจะให้คนอื่นได้ยิน เมื่อยื่นหน้าเข้ามาหาดาราราย จะบอกให้นะ ดาราราย ผู้ชายสัวๆแบบคุณแทนธรรม เขาช่างเหมาะสมกับผู้หญิงไร้ค่า ไม่มีราคาอย่างเธอ เหมาะสมกันที่สุดแล้ว อย่าดึงนวลฉวีลงมาต่ำเท่ากับเธอ กับเขา ดารารายผงะไป แล้วกรีดร้องโหยหวน รงเข้ามาในออฟฟิศในวันนี้ เขาไม่ได้เจอกับแทนธรรมมานานแล้ว และคิดว่าอยากจะไปเจอหน้าก่อนเข้างาน แต่เพิ่งทักทายกันได้ไม่กี่ประโยคก็ต้องมองหน้ากันกับเสียงกรีดร้องจากภายนอก กระจกห้องและที่กั้นไม่สามารถกั้นเสียงนั้นได้ รงมองออกไปภายนอก เขาเห็นผู้หญิงเจ้าของเสียงกรีดร้องนั้น นั่นละดาราราย เสียงแทนธรรมบอก หลังจากเมื่อครู่เพิ่งพูดเรื่องงานมั่นที่กำลังจะเกิดขึ้น น้ำเสียงของแทนธรรมอ่อนใจ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรอีก แต่น้อยเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้เลย ตั้งแต่เข้ามาทำงานและยังอยู่ในช่วงโปร โปรเหรอ พี่แพรไม่ชอบน้อยด้วย ตามมาด้วยเสียงถอนใจ นั่นคงจะทะเลาะกับอิงออนอีก พี่อิงออนไม่ใช่คนหาเรื่องทะเลาะกับใครนะ รงออกความเห็น แม้เขาไม่ได้เข้ามาคลุกคลีกับงานที่นี่มากนัก แต่เขาก็รู้จักพนักงานเก่าแก่ของ พี เจ Group เป็นอย่างดี อาจจะเพราะเรื่องมาสาย เมื่อเช้าเจอพี่แพร ก่อนเธอจะไปประชุมข้างนอก เธอถามเรื่องมาสายของน้อยอีก พนักงานกำลังทดลองงานและมาสายนี่นะ แทน ใช่ เสียงอ่อนใจ น้อยมาสายประจำ ทำไมถึงกล้าจะสาย ไม่คิดจะทำงานที่นี่นานๆหรือ หรือแค่ทดลองงานนะ ฉันไม่รู้ แต่น้อยไม่ได้มาทำงานที่นี่ที่แรก ผ่านมาแล้วหลายงาน พี่แพรเป็นคนจริงจัง รงเอ่ย นายจะเตือนฉันใช่ไหมว่าอย่าไปปกป้อง มีแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของรง คงพูดยากไม่ใช่เหรอ เพราะนั่นก็จะเป็นเมีย เฮ้ย อาจจะไม่ อ้าว ทำไมล่ะ แค่งานมั่น เพราะความจริงคือฉันไม่ได้คิดจะมั่น ผู้หญิงเสียหายนะ ฉันรักอีกคนนะรง ฉันยังรักผู้หญิงคนนั้น เขาเริ่มรำพันให้รงรับรู้ หมายจะป้องกันหวงแหนนวลฉวีเอาไว้ให้ตัวเอง ตอนนี้นวลฉวีลาพัก ได้สิทธิ์เต็มที่ แต่หากว่านวลฉวีกลับมาทำงาน และรงก็มานั่งทำงานที่นี่ ทำไมแทนธรรมจึงฉุกคิดได้ขึ้นมาว่าอาจจะมีอันตรายแน่ๆ รงยังเป็นหนุ่มโสดและนวลฉวีก็ยังโสดด้วย เขาทำตัวเหมือนหมาหวงก้างไม่วาย ทำให้ดีนะแทน ขอบใจที่เตือน ฉันไม่ได้คิดจะให้เรื่องเกิด รักคนหนึ่งแต่จะต้องแต่งกับอีกคน เพราะนายก็มีอะไรกับคนใหม่นี่ใช่ไหม รงถามอย่างเชิง เพราะเขาก็ได้ยินที่แทนธรรมเอ่ย ก็มีทั้งคนเก่าคนใหม่ กล้าพูดนัก รงบอกตัวเอง มิน่าเล่าเพ็ญพิมพ์ถึงโกรธนัก เขาไม่เชื่อว่านวลฉวีจะเป็นของแทนธรรม ไม่มีเหตุผล แต่เขาไม่เชื่อ ก่อนที่ประตูห้องจะถูกเคาะและดารารายก้าวเข้ามา คุณแทน หล่อนเรียก รงหันไปมอง มีอะไรเหรอน้อย อิงออน เล่นงานน้อยอีกแล้ว หล่อนเรียกอิงออนด้วยชื่อเฉยๆ ไม่มีคำว่าพี่นำหน้า และหล่อนมองไปที่รง แทนธรรมเองก็พยายามจะบอกว่า น้อยเอาไว้ค่อยคุยกัน เขาไล่หล่อนออกนอกห้องไปไกลๆ ไปทำงานต่อซะ แต่น้อย รงเลยขยับตัว จะไปแล้วเหรอ ฉันไปทำงานดีกว่าเพิ่งจะเข้ามา ไม่ทำงานเดี๋ยวจะโดนดุ ดารารายมองเขาและหันไปมองแทนธรรม หล่อนทำท่าเหมือนจะบอกให้แทนธรรมแนะนำ หล่อนสนใจผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เข้าให้แล้ว คุณรง เอ็ม ดี คนใหม่ของที่นี่ไงล่ะน้อย โห เอ็ม ดี เสียด้วย หล่อนยกมือไหว้ทันที มีความสนอกสนใจในตัวเขาเพิ่มเติมมากกว่าเดิม ก็ตำแหน่งของเขาน่าสนใจอยู่น้อยหรือ รงรับไหว้วางหน้าเฉย และขยับตัวจะเดินผ่านไป ดารารายนะคะ ชื่อเล่นน้อยค่ะ ครับ รงรับคำสั้นๆ และหันไปมองแทนธรรม ไม่แนะนำต่อหรือว่าใคร มีรอยยิ้มยิ้มที่ทำให้แทนทำอ้ำอึ้งแต่ก็ยอมแนะนำ ดารารายกำลังทดลองงานที่นี่ แค่นั้น เรากำลังจะมั่น ยินดีด้วยนะ เขาออกไปแล้ว ไม่ได้มองหน้าดารารายเลยแม้แต่น้อย มีแต่ดารารายที่แสดงท่าทีสนใจเขาอย่างยิ่ง เอ็ม ดี คนที่ทุกคนรอดูว่าจะเป็นใครหรือคะ ใช่ และเป็นความผิดหวังของเขา เพราะแทนทำหวังตำแหน่งนั้น ดารารายเองก็ดูจะลืมข้อนี้ไป ยังหนุ่มและหน้าตาดีด้วยนะคะ สนใจไหมล่ะน้อย เสียงกระแทกกระทั้นของเขาทำให้หล่อนหันมามองเขาทำตาแป๋ว ทำไมคิดว่าน้อยจะสนใจเขา เอ็ม ดี หนุ่มโสด ร่ำรวย แทนทำหัวเราะแค้นๆ น้อยจะได้มีอย่างที่อยากจะมี หล่อนเลยหัวเราะนิดๆ ถ้าอย่างนั้นเราช่วยกันไม่ดีกว่าหรือคะที่รัก ช่วยกัน คุณกลับไปจับนางนวลรีดเงินมันมา น้อยจะจับคุณรง แล้วเอามาแต่เงินก่อนเราจะอยู่ด้วยกัน เขามองหล่อนแล้วก็อดจะออกปากไม่ได้ ทำไมน้อยคิดเป็นนางร้าย เหมือนนางร้ายในละครหรือนิยายน้ำเน่าแล้วนะน้อย คุณแทน หล่อนเท้าสองแขนกับพื้นโต๊ะของเขา ยื่นหน้ามาเกือบชิด ไม่ต้องมาทำว่าน้อยไม่ดี เพราะทั้งหมดนี้น้อยทำเพื่อเรา หล่อนมีท่าทีทำให้เขาขนลุกได้อย่างมาก น้อยรักคุณ และจะทำทุกอย่างเพื่อเรา นวลฉวีแต่งตัวสวยเพื่อจะมาเที่ยวที่ผับเดิม และเมื่อเธอมาถึง เธอได้รู้ถึงเกมเล่นสนุกของค่ำคืนนี้ สีสันของผู้คนที่โลกอันว้าวุ่นไว้ภายนอก สีสันของผู้คนที่วางโลกอันว้าวุ่นไว้ภายนอก ไม่ได้พาเข้ามาในนี้ด้วย เกมที่หญิงสาวลุกขึ้นประกาศสิทธิ์ของตัวเองในการจะเป็นผู้เลือกด้วยการเสนอตัว ตอนนั้นนวลฉวีสั่งเหล้ามาดื่ม และเฝ้ามองเกมอันสนุกสนานนั้น หญิงสาวลุกขึ้นเป็นผู้เลือกชายหนุ่มที่น่าสนใจ เลือกให้ตัวเอง น่าสนุก เสียงหัวเราะเสียงเฮฮา สาวสวยที่ใจกล้าลุกกระโจนขึ้นจะประกาศตัว นวลฉวีไม่รู้ว่าเหล้าแก้วที่เท่าไหร่ที่เธอดื่มเข้าไป แต่เธอก็ตื่นตาตื่นใจกับการกระทำที่ได้เห็น เธอส่งเสียงกรี๊ดกรี๊ด เริ่มเชียร์ปนไปกับเสียงของคนอื่น และยังบอกตัวเองอีกว่า ดีแฮะได้ตะโกน การปลดปล่อยโลกที่เธอเหินห่าง โลกที่เธอห่างเหินห่างไกล กลับอยู่ใกล้ชิด หญิงสาวฮัมเพลงตามเพลงที่นักร้องสาวผู้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ไม่ต่างจากปลาตัวหนึ่ง และกางเกงขาสั้น เต๋อแค่โคนขา ผู้ขยับตัวโยกย้ายหน้าไมโครโฟน มีคุณผู้หญิงคนไหนสนใจมีข้อเสนออีกไหมครับ ไม่มีใครยกมือเสนอ นวลฉวีกวาดตามองผ่านขอบแก้วที่ยกสูงเตรียมจ่อดื่ม ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ ดีเจบนเวทีบอก นวลฉวีกระดกแก้วเหล้า และเมื่อเขาคนนั้นนับถึงสาม เธอก็ยกมือขึ้น เธอวางแก้วลง แสงไฟจ้าสาดจับมาที่เธอ เชิญครับคุณผู้หญิง เสียงบอก มีคนมองมาที่เธอ มีเสียงพูดให้เข้าหูว่าเธอมาคนเดียว เชิญเลยครับ เชิญบอกข้อเสนอ เธอไม่ลังเลเลยที่จะลุกขึ้น และโต๊ะที่ใกล้ที่สุดก็ว่าง นวลฉวีขึ้นไปบนโต๊ะนั้น เสียงฮือฮาเมื่อไฟสาดจับเพราะความสวย ขาวผ่องสาดประกาย การแต่งตัวที่ไม่โป๊ไม่มีส่วนไหนเปลือย หากแต่กระโปรงลายตาใหญ่ จีบทวิตหน้าสีส้มสลับเขียว สั้นเหนือเข่าสักสิบนิ้ว เห็นช่วงขาสวยกับเสื้อไม่มีแขนสีส้ม ที่เป็นลูกไม้ระบายเป็นชั้นๆ แซมด้วยพู่สีส้มราวกับขนนกมาประดับ ชุดนี้มาจากคอลเลกชันของแบรนด์เสื้อผ้าระดับโลก ที่เธอใส่ได้อย่างสวยงามเก๋ไก๋ เธอขยับเต้น และตอนนี้ที่รงเข้ามาถึง เขาตะลึงกับการที่ได้เห็น คืนนี้ฉันฟรี ใครก็ได้ถึงตัวฉันคนแรก เราจะไปด้วยกัน สิ้นเสียงประกาศนั้น รงรู้แต่ว่าเขาจะรอช้าไม่ได้อีกแล้ว